สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีวี่ News วันนี้แอดจะพามาเปิดประวัติจ๋าธนนนท์ประวัติภรรยา อนุทินชาญวีรกุลคือใครพร้อมย้อนดูเส้นทางรักที่ร้านกาแฟ สำหรับจ๋าธนนนท์ นิรามิตภรรยาอนุทินชาญวีรกุล ประวัติคือใคร เดี๋ยวเรามาย้อนดูนะคะ พร้อมกับเส้นทางรักชีวิตสาวสวยจากระนองเจ้าของธุรกิจคาเฟ่ชื่อดัง พบรักเสี่ยหนูอนุทินที่ร้านกาแฟ ชั่วโมงนี้คงต้องยกให้ชื่อของจ๋าธนนนท์นิรมิตภรรยาคนสวยของอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่กำลังออร่าจับสุดๆ และชื่อของเธอก็ถูกค้นหาเป็นจำนวนมาก ว่าแต่ประวัติจ๋าธนนนท์คือใครวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหวานใจของนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของไทยกันนะคะ ประวัติจ๋าธนนนท์จ๋าธนนนท์นิรมิต ประวัติเกิดและโตที่จังหวัดระนอง ด้านการศึกษาจ๋าจบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และเคยเป็นดรัมเมเยอร์ในการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์อีกด้วย ด้านความสามารถและธุรกิจสำหรับเส้นทางธุรกิจ เปิดร้านกาแฟและคาเฟ่นั้นจ๋าธนนนท์นิรมิตสามารถสร้างแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์และเป็นที่จดจำจากร้านจ๋าจ้าคอฟฟี่จังหวัดระนอง ร้านแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงกาแฟหอมกรุ่น แต่ยังมีอาหารขนมและของฝากท้องถิ่นที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องแวะ ส่วนเมนูเด็ดมีทั้งกาแฟดำ เอสเพรสโซ่ ชาเย็นรวมถึงเบเกอรี่ และอาหารจานหลักเช่น ข้าวผัดน้ำพริกทะเล และสปาเกตตี้ซอสครีมเห็ด ทำให้ร้านเป็นเสมือนหนึ่งแลนด์มาร์คดังของจังหวัดระนอง หลังประสบความสำเร็จที่บ้านเกิดจ๋าธนนนท์นิรมิต ขยายธุรกิจเข้าสู่กรุงเทพมหานครด้วยการเปิดร้านใหม่ชื่อจาริสต้า ที่โดดเด่นด้วยการออกแบบสไตล์ชิโนโปรตุกีสแบบโมเดิร์น บรรยากาศทันสมัยและก็เป็นกันเอง เมนูที่เสิร์ฟก็มีทั้งกาแฟเบเกอรี่และเมนูสร้างสรรค์ที่นำวัตถุดิบจากระนองมาใช้เช่น เมนูคายูคายูที่ทำจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ จุดแข็งของร้านก็คือการเป็นพื้นที่เชื่อมโยงผู้คน ผ่านกาแฟและความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้ลูกค้าอาจได้เจอเจ้าของร้านตัวจริง ลงมือชงกาแฟให้เองด้วย สำหรับชีวิตรักกับอนุทินชาญวีรกุล เรื่องราวความรักของจ๋าธนนนท์นิรมิตนะคะ แล้วก็เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุล เกิดขึ้นที่ร้านกาแฟ จุดเริ่มต้นมาจากการที่อนุทินแวะเวียนมาที่ร้าน จ๋าจ้าคอฟฟี่อยู่บ่อยครั้ง จากความคุ้นเคยค่อยๆพัฒนาเป็นความผูกพันและในที่สุดก็กลายเป็นความรักที่มั่นคงนั่นเองสำหรับจ๋านะคะ และทั้งจ๋าธนนนท์เสี่ยหนูอนุทินคบหาดูใจกันมามากกว่า 2 ปี ก่อนจะเปิดตัวต่อสาธารณชนในปีพ.ศ. 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาล หลังจากนั้นก็มักปรากฏตัวคู่กันในงานสำคัญสำคัญ รวมถึงถูกจับภาพควงแขนไปไหนมาไหนอย่างอบอุ่น แม้จะมีอายุห่างกันราว 20 ปี แต่ไม่เคยเป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ เพราะทั้งคู่ต่างเติมเต็มกันและกันอย่างลงตัว เดี๋ยวเรามารู้จักนะคะ มาทำความรู้จักกับคุณจ๋าธนนนท์ สตรีผู้เคียงข้างอนุทินชาญวีรกุล จ๋าธนนนท์นิรามิตหญิงสาวผู้มากความสามารถที่วันนี้เป็นที่จับตามองในฐานะภรรยาของนายอนุทินชาญวีรกุล ก็คือนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 เรามาเปิดประวัติส่วนตัวธุรกิจแล้วก็เส้นทางความรักที่มั่นคงกับผู้นำคนใหม่ของประเทศไทย คุณจ๋าธนนนท์เกิดเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2529 ที่จังหวัดระนอง เป็นบุตรคนเล็กในครอบครัวนักธุรกิจ ครอบครัวประกอบอาชีพจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ จบการศึกษาระดับมัธยมปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและปริญญาตรีคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้วยพื้นเพครอบครัวพ่อค้าแม่ค้าทำให้ธนนนท์ซึมซับและมีหัวการค้า หลังจากเรียนจบและพบว่าไม่ถนัดด้านอะไหล่รถยนต์จึงมาเปิดร้านกาแฟ จ๋าจ้าคอฟฟี่นั่นเองนะคะ ที่ระนองตามคำชักชวนของแม่ ถือเป็นร้านกาแฟ สดที่ติดแอร์แห่งแรกๆเลยนะคะ ของจังหวัดระนอง และคุณจ๋าก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงแรกๆตลอด 17 ปีที่ผ่านมา นางสาวธนนนท์ได้เรียนรู้เรื่องความเข้าใจ ความอดทนในการทำงานกับผู้คน และได้ต่อยอดมาเปิดร้านจาริสต้าคอฟฟี่ที่กรุงเทพ โดยยังคงนำวัตถุดิบจากระนองเช่นเม็ดกาหยู นั่นก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเองนะคะ มาเป็นส่วนผสมหลักในเมนูคายูคายูเพื่อช่วยสนับสนุนชุมชนและเกษตรกรโดยตรง เส้นทางความรักของจ๋าธนนนท์และเสี่ยหนูหรืออนุทิน เริ่มต้นขึ้นเมื่อนายอนุทินที่ขณะนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข มาปฏิบัติราชการที่ระนอง และนางสาวธนนนท์รับหน้าที่เป็นตัวแทนจังหวัดไปรับที่สนามบิน ความประทับใจแรกเลยเกิดขึ้นเมื่อนายอนุทิน จำจ๋าได้และถามถึงคุณแม่ทำให้เจ้าของร้านกาแฟดีใจ เพราะเห็นถึงความใส่ใจในครอบครัว ความสัมพันธ์จึงค่อยๆพัฒนาขึ้นนั่นเอง สำหรับนางสาวธนนนท์กล่าวว่า นายอนุทินเป็นคนอบอุ่นมีอารมณ์ขันและมุมกวนๆเหมือนที่เห็นในข่าวที่สำคัญคือท่านมีความละเอียดอ่อนและให้เกียรติคนรอบข้างเสมอ แยกเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวออกจากกันอย่างชัดเจน ไม่เคยนำความเครียดมาจากงานกลับมาที่บ้าน เมื่ออยู่บ้านนายอนุทินก็มักจะเล่นเปียโนหรือแซกโซโฟน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายนั่นเอง ส่วนบทบาทของการเป็นภรรยาก็คือ safe zone เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับท่าน เธอบอกอีกว่าประทับใจในความเรียบง่ายและติดดินของนายอนุทิน ที่ชอบทานอาหารข้างทางและอาหารจานเดียว ในฐานะหลังบ้านของผู้นำประเทศ นางธนนนท์ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนด้านกำลังใจและสร้างบรรยากาศที่ดีในบ้าน เธอเปิดเผยว่าไม่รู้สึกกดดันในการใช้ชีวิต และพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ นอกจากนี้เธอยังร่วมกิจกรรมทางสังคมต่างๆ เป็นผู้สนับสนุนผ้าไทยอย่างเต็มที่ โดยมองว่าเป็นเสน่ห์ที่แสดงถึงความประณีต มีเรื่องราวและเป็นจิตวิญญาณของวัฒนธรรม รวมถึงการช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจรากฐาน เมื่อปี 2565 นายอนุทินได้เปิดตัวนางสาวธนนนท์อย่างเป็นทางการในฐานะภรรยา โดยพาไปร่วมพิธีสำคัญที่ทำเนียบรัฐบาล ข้อมูลจากปปช.ระบุว่าณวันที่ 20 มีนาคม 2566 นางธนนนท์ นิรามิตมีทรัพย์สิน 39 488,041 บาท ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเงินฝากยานพาหนะก็จะมีรถเบนซ์นะคะ สิทธิและสัมปทานกรมธรรม์ประกันชีวิตและก็ทรัพย์สินอื่นๆ มีรายได้รวมต่อปีประมาณ 839,520 บาท จากกิจการร้านจ๋าจ้าคอฟฟี่นั่นเองนะคะ สำหรับแอดก็นำเสนอ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆเพียงแค่นี้นะคะ ดูข้อมูลนี้จบก็อย่าลืม ดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ